ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขอเสนอตอนส่องพระเครื่องคนดัง ไปรับชมกันได้เลยครับ พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ ดีพอ การที่พกพาพระเครื่องติดตัวไว้ตลอดเวลา เพราะมีความเลื่อมใสศรัทธา และยังเป็นการช่วยเตือนสติตนเองให้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท พุทธศาสนาสอนให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดี ประกอบแต่กรรมดีมีเมตตา เมื่อเราทำดีก็ต้องได้ดีกลับมา หากทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว ผมเชื่อว่าหากเราทำดีแล้วพุทธคุณย่อมคุ้มครองแม้เข้าตาจน ก็ยังแคล้วคลาดปลอดภัย เอาตัวรอดได้ นี่คือความเชื่อของพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ ดีพอ ทั้งนี้พันตำรวจเอกศิริวัฒน์กล่าวว่า หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี สืบสวนสอบสวนปฏิบัติงานตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา และตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งในปัจจุบันโดยเทคโนโลยีโซเชียลออนไลน์ที่แพร่หลายทำให้มีคดีความเกี่ยวกับการละเมิดและการกระทำความผิดผ่านโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก การห้อยพระเป็นของคู่กันกับพุทธศาสนิกชน บางคนมีพระในดวงใจเพียงหนึ่งเดียว บางคนมีพระที่ชื่นชอบหลายองค์ พันตำรวจเอกศิริวัฒน์นายตำรวจผู้มีความศรัทธาและชื่นชอบพระเครื่อง มีพระเครื่องในดวงใจถึง5องค์ โดยแต่ละองค์นั้นมีประวัติไม่ธรรมดา ถึงจะเป็นคนรุ่นใหม่ แต่พันตำรวจเอกศิริวัฒน์เป็นคนที่มีใจโน้มเอียง เข้าหาพระธรรม ชมชอบการไปทำบุญตามวัดต่างๆ หากมีเวลาว่างจากงานประจำ เป็นอุปนิสัยส่วนตัวที่ถูกปลูกฝังมาจากบิดาและมารดา ตั้งแต่สมัยยังเด็ก ด้วยครอบครัวมักจะพาไปทำบุญตามวัดอยู่เป็นประจำ นอกจากนี้พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังสามารถนำมาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้ โดยนำแก่นธรรมคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองรวมทั้งสังคมส่วนรวม เนื่องเพราะคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เคยล้าสมัย เป็นกฎของธรรมชาติ เขาจึงใช้หลักแบบพุทธเข้ามาบริหารงาน โดยใช้หลักพรหมวิหาร4คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ซึ่งถือเป็นหัวใจหลัก พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ระบุว่า ส่วนตัวแล้วนับถือศาสนาพุทธ มีความเชื่อในพระพุทธศาสนาและพุทธคุณ เชื่อว่าศาสนาจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นที่พึ่งทางใจได้ดี โดยตั้งแต่เข้ามารับราชการตำรวจ ก็เริ่มต้นของพระหลวงปู่ทวด โดยมีคนรู้จักให้มาใส่มากว่า 20 ปี ก่อนที่จะมาเป็นโฆษก สำหรับพระเครื่องที่อาราธนาของขอส่วนใหญ่ จะมีผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือมอบให้ รวม 5 องค์ ประกอบไปด้วย พระสมเด็จวัดระฆัง พระหลวงปู่ทวด เหรียญหลวงปู่ทวด และเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และพระหลวงพ่อโสธร ทั้งนี้ยืนยันว่าเคยมีประสบการณ์เฉียดตายมาหลายครั้งหลายครา แต่รอดจากสภาวะอันตรายมาได้อย่างหวุดหวิดเลย โดยส่วนตัวเชื่อว่าเป็นด้วยพุทธคุณแห่งวัตถุมงคลให้ความคุ้มครองจนแคล้วคลาดได้อย่างปลอดภัย แขวนพระแล้วทำตัวไม่ดีประพฤติในทางที่มิชอบก็ไม่ได้ช่วยอะไร เหมือนกับโจร ต่อให้พระดีมากแค่ไหนพระท่านก็ไม่คุ้มครอง ถ้าคิดจะแขวนพระก็ต้องทำตัวให้ดีอยู่ในศีลธรรม พระท่านต้องคุ้มครองคนดี หากเราคิดดีปฏิบัติดีแล้ว ก็เป็นเกราะคุ้มกันตัวแล้วในเบื้องต้นครับ พระสมเด็จวัดระฆัง สร้างโดยสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี เป็นพระเครื่องที่มีผู้นิยมสูงสุดในประเทศไทย และนักนิยมสะสมพระเครื่องพวกประเทศต่างยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง จึงทำให้นักสะสมพระเครื่องทั้งเก่าและใหม่ ต่างอยากได้พระสมเด็จวัดระฆังมาไว้ในครอบครองบูชา ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างสูงเลยทีเดียว สมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี เกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2331 เวลายามรุ่งที่ตำบลไก่จ้น อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มารดาชื่อเกต บิดาไม่ปรากฏนาม ว่ากันว่ามารดาท่านเป็นชาวบ้านตำบลท่าเรือ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ บิดาท่านอาจจะเป็นชาวเมืองกำแพงเพชรก็ได้ เพราะมีบันทึกเขียนว่า ปีละกา จุลศักราช 1211 พ.ศ. 2391 สมเด็จพุทธจารย์โต วัดระฆังกรุงเทพมหานคร ขึ้นมาเยี่ยมญาติณเมืองกำแพงเพชร ซึ่งแสดงว่าท่านมีญาติเป็นชาวเมืองกำแพงเพชร สมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ท่านเกิดในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 สมเด็จท่านมีอายุยืนยาวถึง 5 รัชกาล เมื่อครั้งมีการปั้นพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 ปัจจุบันอยู่ที่ปราสาทพระเทพบิดร ผู้ปั้นต้องอาศัยผู้ที่เกิดทันและเคยเห็นรัชกาลที่ 1 ซึ่งในขณะนั้นมีเหลือเพียงไม่กี่คนที่สามารถบอกพระลักษณะของพระองค์ได้ หนึ่งในนั้นก็คือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระพิมพ์สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม พิมพ์มาตรฐานที่วงการพระยอมรับมีด้วยกัน 5 พิมพ์คือ 1. พิมพ์ใหญ่ 2. พิมพ์ทรงเจดีย์ 3. พิมพ์เกศบัวตูม 4. พิมพ์ฐานแซม 5. พิมพ์ปรกโพ มวลสารของพระสมเด็จส่วนใหญ่เป็นรูปปูนขาวผสมผงพุทธคุณ คือผงมหาราช อิทธิเจ ปะทมัง ตีนิสิงเฮ โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จเป็นผู้ทำผงกรรมวิธีแบบโบราณคือ เขียนบนกระดานชนวนเขียนแล้วลบ รวบรวมผงนำมาสร้างพระ นอกจากนี้ยังมีอิทธิวัตถุอื่นเช่น ใบลาน ว่าน อิฐหัก ดอกไม้บูชาพระ ทั้งหมดนำมาโขลกผสมเข้าด้วยกัน ประสานด้วยน้ำมันตั้งอิว จะทำให้พระไม่เปราะหรือแตกหักง่าย สมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังองค์ที่ 6 เมื่อท่านอายุรวม 65 ปีแล้ว และครองวัดระฆังได้ประมาณ 20 ปี จึงมรณภาพในวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ.
2415 จำนวนการสร้างพระคงจะเป็นการยากที่จะทราบจำนวนการสร้างครับ พระสมเด็จวัดระฆังเพราะท่านสร้างเป็นครั้งเป็นคราวตามปริมาณของวัตถุที่มี และไม่มีผู้นับจำนวนไว้ แต่ท่านสร้างเป็นเวลา 6 ปีคือ พ.ศ. 2409 ถึง พ.ศ. 2415 สุดท้ายนี้ผมขอบุญและบารมีของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี จงอำนวย อวยชัย ช่วยคุ้มครองปกป้องท่านและครอบครัว ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ